สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ พี่กุ้งมาแล้วนะคะวันนี้จะมอบเสียงเพลงที่ไพเราะและเป็นทำนองที่ดีที่สุดนะคะ ที่พี่กุ้งชอบเลย ถูกแล้วที่เลือกเขานะคะ วงคอแห้ง วินคอแห้งเข้าไปรับชมนะคะ ทรมานเหลือเกิน ที่หัวเธอคนเดิมบ่คือเก่า เปลี่ยนไปหลายคักแน่ คนที่เคยแค่คนเดิมมันหายไป อายเลยอยากสิถาม ว่าเจ้าเคยฮักโตอายแน่บ่ หรือเจ้าคิดจังใด จึงบอกเลิกกัน ในวันนี้ ให้เหตุใจยังไงบอกแน่ ก็คนที่แพ้จึงอายมันอยากถาม เจ้านั้น กับเขาแล้วบ่หรือเจ้านั้นคบกับเขาแล้วตี จังสันก็ขอ ให้เจ้าโชคดี ถูกแล้วที่เจ้าทำไป ถูกแล้วที่เจ้าเลือกเขา ถูกแล้วที่จบคำว่าเราในตอนนี้ ให้เขาเป็นคนที่ใช่ ให้อายเป็นคนที่เหงา เรื่องราวระหว่างเรามันไปต่อกันบ่ได้ บอกเขาว่าอายยกให้ บอกเขาว่าอายยอมแพ้ ยอมเป็นคนอ่อนแอ ตั้งแต่เสียเจ้าไป อ่าตอนนี้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ติดตามหน่อยนะคะ ถูกแล้วที่เลือกเขาวงคอแห้งนะคะ น้องใหม่นะคะ ในช่องของ YouTube นะคะ หรือเข้าไปติดตามใน YouTube ชื่อว่าวินคอแห้งนะคะ เข้าไปรับชมแล้วจะได้ความบันเทิงที่ไพเราะมากๆเลยนะคะ พี่กุ้งก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องวินคอแห้งนะคะ ให้กำลังใจกันเลยนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เราไม่ต้องไปกลัวโควิด มอบเสียงเพลง ถูกแล้วที่เจ้าทำไป ถูกแล้วที่เจ้าเลือกเขา ถูกแล้วที่จบคำว่าเราในตอนนี้ ให้เขาเป็นคนที่ใช่ ให้อายเป็นคนที่เหงา เรื่องราวระหว่างเราไปต่อบอนบ่ได้ หากเขา ว่าอายยกให้บอกเขา ว่าอายยอมแพ้ ยอมเป็นคนอ่อนแอ ตั้งแต่เสียเจ้า ไป บอกเขา ว่าอายยกให้บอกเขา ว่าอายยอมแพ้ ยอมเป็นคนอ่อนแอ ตั้งแต่เสียเจ้าไป อายเป็นคนอ่อนแอ ตั้งแต่เฮา เลิกกัน สู้สู้ สู้ๆนะจ๊ะ เย่ อ่าโอเคนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่กุ้งอาจจะร้องเพลงของน้องเขาอาจจะไม่ค่อยเพราะนะแต่น้องวินคอแห้งวงเขาเนี่ยสุดยอดเลยนะคะขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะเข้าไปติดตามรับชมน้องเขาได้สม่ำเสมอนะคะให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเราคนไทยนะคะช่วยเหลือกันนะคะส่วนพี่กุ้งก็ ได้เข้าไปติดตามน้องเขานะคะเห็นผลงานแล้วก็น่าทึ่งนะเป็นเป็นน้องที่เขาอยู่ในวงที่เขามีความสามารถยอดเยี่ยมมากนะคะแล้วก็อยากให้แฟนคลับพี่กุ้งทุกๆท่านนะคะได้ความสุขในการที่รับเสียงเพลงนะคะคนเรานะคะจะอายุยั่งยืนก็เพราะดนตรีนะคะแต่บางทีพี่กุ้งอาจจะร้องไม่ค่อยไพเราะนะคะแต่เป็นการแชร์นะคะแชร์เกี่ยวกับบทเพลงนะคะถูกแล้วที่เลือกเขานะคะในเรื่องของความรักนะคะของ วงคอแห้งหรือติดตามในช่องของ YouTube คือวินคอแห้งนะคะก็เข้าไปรับชมน้องได้เลย